คนเกาหลีไปเที่ยวเกาะเจจูทำอะไรบ้างไปดูกันเลย
제 주에 도 착했 습 니 다.
ถึงแล้วก็เช่ารถรอบนี้เช่ารถไฟฟ้า เพราะว่าวันนี้จะนอนในรถนะคะ แล้วจะทำบาร์บีคิวด้วยแรกไปเช่าอุปกรณ์แคมปิ้งแล้วไปซื้ออาหาร
ตอน แล้ว
รู้สึกหิวมากก็เลยกินขนมไปก่อน ถึงแถวทะเลที่ทำบาร์บีคิวได้แล้ว ถึงแล้วก็หิวมากเลยมืดด้วย
차 가 있 고
รีบไปทำบาร์บีคิวกัน ที่นี่ทำบาร์บีคิวและวิวเป็นทะเลเลย
바 비 큐 그
ตอนซื้อของ다연กับซอนาหิวมาก ก็เลยได้ซื้อเนื้อกับของกินเยอะมากเลย มีอาหารทะเลด้วยนะ
어디가?
다연บอกซอนาว่าตอนกินจะถ่ายวิดีโอให้อยู่ก็ซอนาไปแต่งหน้าเลย ตอนกินอาหารทะเลขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
와우. 와. 이
กินกับกุ้งเจจูจะเป็นยังไง
어때? เป็นไงบ้าง
ไว้แต่แล้ว อร่อยจริงๆมากๆอร่อยจริงๆมากๆอืม
아, 잠깐 다시. 자, 알 론.
แล้ว 다연กินกับหมูสามชั้นน้ำจิ้มไม่พอ
음, 잘 어울려. 맛있다. 음.
คือแบบเข้ากัน